คือนกนะคะ ลูกสาวเนี่ยเห็นมากับตัวเลยก็คือว่าเป็นหัวใจรั่ว
ค่ะ หัวใจรั่ว อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ กี่ขวบคะลูก
10 ขวบเหรอคะ
ขวบ
หัวใจรั่วเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
หายใจไม่ทัน
หายใจเป็นไงนะคะ หายใจไม่
ไม่ทัน
หายใจไม่ทันหายใจไม่ออกใช่ไหมเป็นมานานแล้วยัง
ตอน เป็นตั้งแต่กำเนิดค่ะพี่กบ
เหรอคะ ตอนนี้อายุ
ปีที่เป็นแบบ9 ขวบ
9 ขวบ อ๋อ เป็นตอนเมื่อประมาณตอนนี้ 10 ขวบปีที่แล้วนะคะ
ปีที่แล้วค่ะ เดือนเมษา
อ่ะคุณแม่อาการเริ่มแรกเป็นไงคะ
ก็คือว่าน้องไอเหมือนเป็นวัณโรคเลยค่ะ
เหรอ
ไอตลอดไอจนถึงขนาดว่าเราคิดว่าลูกเป็นภูมิแพ้ค่ะ
อาการเริ่มแรกมาจากไหนคะ
ใช่ ก็มาจากการไอเนี่ยค่ะพี่กบแล้วเป็นปอดบวมตลอดเป็นทุกปี
เลยทำให้หัวใจรั่ว
ไม่ค่ะเราไม่รู้พอเราไปตรวจเราคิดว่าเป็นภูมิแพ้แต่จริงๆแล้วคือเขาหัวใจรั่ว 3 เซนแล้วตั้งแต่กำเนิดแต่คุณหมอไม่เคยมีท่านไหนตรวจพบ
ค่ะ จาก
นะคะ
หลังจากที่รู้แล้วนกทำยังไงต่อ
ก็คุณหมอบอกว่าคุณแม่ถ้าเกิดว่าอย่างนั้นล่ะต้องให้กล้ามเนื้อน้องกล้ามเนื้อหัวใจน้องให้แข็งแรงนะคะแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้น้องหน่อยจากน้องประมาณ22
ค่ะ ค่ะ
โลเนี่ยให้เพิ่มเป็น25 นะคะถึงจะรับการ
ค่ะ
Open Heart ได้แต่หลังจากนั้นนะนกได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะชื่อว่า Heart นะคะตัวนี้เลยค่ะพี่กบสีน้ำเงินค่ะ
ฮาร์ดนะคะ สีน้ำเงินด้านหลังเนี่ยนะคะค่ะใช้แบบไหนคะ
ก็คือว่าให้ทานวันละ1 ซองค่ะพี่จากนั้นนะคะวัดผล1
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
นะคะการเต้นของหัวใจลูกนกเนี่ยเปรียบเสมือนคนที่หัวใจไม่รั่ว แล้วสามารถรับการ Open Heart ได้ โดยที่น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้น
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานฮาร์ดไปแล้ว
หายใจทันค่ะ
หายใจดีขึ้นยัง แล้วเวลาหายใจตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะบอกเพื่อนๆสิคะ
บอกสิ
มันหายใจดีขึ้นไม่หอบแล้ว
ไม่หอบใช่ไหมคะทีนี้หนูกินฮาร์ดวันละ
1 ซอง
1ซองนะคะคุณแม่รู้สึกประทับใจผลิตภัณฑ์ฮาร์ดยังไงบ้างบอกเพื่อนๆอีกนิดนึง
ค่ะนะคะผลิตภัณฑ์ฮาร์ทเนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันเห็นผลกับครอบครัวของนกจริงๆนะคะแล้ววันนี้น้องบัวเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ได้โดยที่ว่า ไม่จำเป็นต้องทานยาโรคหัวใจตลอดไปแล้วทานฮาร์ทคุมวันละ1 ซองนะคะน้องสามารถทำกิจกรรมทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะคะแม้แต่ตอนนี้เขาก็คือสอบได้ที่1คือเขาแบบมันเหมือนว่าเลือดเป็นเลี้ยงสมองอะไรเขาดีหมดอะค่ะเราก็เลยรู้สึกประทับใจนะคะ
ค่ะถามกลับไปนิดนึงน้องบัวเนี่ยต้องกินยาตามคุณหมอสั่งไหมคะ
ระยะ6 เดือนแรกหลังจากผ่าตัดทานค่ะแต่หลังจาก6 เดือนเราไม่ได้ทานแล้วค่ะใช้ฮาร์ดอย่างเดียว
อันนี้ก็ ฮาร์ดอย่างเดียวนะคะ
วันละ1 ซอง
ขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องบัวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะพี่กบสวัสดีค่ะ